โอยละนอ แล้วจังว่าสาธุสาธุสาธุพุทธรัตนาไตยังธรรมรัตนาไตยังสังฆรัตนาไตยัง คุณให้คุณคุณแก้วสามประการคุณศีลคุณทาน คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์จงมาปกมาบังจงมากังมาเหลื่อมธนา ไหว โอยละนอ พระคุณเอ๋ย สิบนิ้วขอกราบก้มประนมใส่เนื้อเสียนผู้ขาเลียนน้ำคู่สู่อันมาแล้วคู่นั้นคือดวงแก้วที่มีแววหล่นลืนชิดขอย่อยกขึ้นมือน้อมใส่เสียนบอนได้ยั่งบ่เพียนเลี้ยนบ่ท่านเห็นคู่ก็เปลี่ยนคนสอนสู่ตอนจนหูคู่สอนขากอกากอไก่สิบ่หูบ่อนใดคู่เป็นคนซอยสี่ให้ดีได้สู่อันนอกจากนั้นการขีดหรือเขียนสิทธิ์กะเลียนนำคู่จังอ่านเปลี่ยนเขียนได้คู่เป็นคนสอนให้แนวใดคู่สุยาง สี่หนทางให้ขาวิชาใดใส่ตัวดีและชั่วคู่กะคอยเพี้ยนสอนหวังให้สิทธิ์ของตนได้ดีมีหน้าขั้นสิได้ดีมาผู้เป็นคู่สอนสี่ก็ดีใจสมซื่นบ่ได้หวังแนวอื่นหวังแต่เพียงอยากให้ลูกศิษย์ได้เด่นดีผู้ขานี่ขอระลึกถึงบุญคุณอาจารย์เดชาผู้สั่งสอนความรู้สาธุเด้อคุณครู่ข้าขอย่อมือไหว้ถวายก่อนฮอนหำลูกศิษย์ล่ำอยู่นี่ให้มาสี่สองทาง มาแนบข้างในระหว่างวางเสียงสำเนียงบทก่อนบอนจ่าลือเว้าเข้ามาสู่ศัตรูมาแข่งให้มาแย่งลำสิ่งลิงขาหาลำอ้อเลิศลำพร้อมพำคุณคู่ให้มาสู้มาสักดังคำวอนไหว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอยู่ในโลกกากวงให้มาเยอะลิงลำคุณพระพุทธคุณพระธรรมทั้งพระสงฆ์พร้อมข้าขอน้อมนมัสการทั้งเจ้าที่เจ้าบ้านพร้อมพำเทวาเทวดาอินพรหมให้ซอยสู้โตขาเทวบุตรสั้นหาเทวดาสั้นสีพระแม่เจ้าธรณีพญาคุดนาคนามเน่ากามทินใดสิงอยู่น้ำต้นไม้ม้วนหมูอาลักมเหสักลักเมืองให้ซอยสู้น้ำอยู่ให้คนดูลืมแจ้งการแสดงฟอนแอลแนวได้ดีเลิศลำให้มาคำลำแย่งขอให้สมแม่งขึ้นสื่อลื้อหยดปรากฏในดินแดนแผ่นปัตตภีพื้นล่ำเมิดขึ้นจะมีลาถึงว่าจะมีลอยให้คนฟังข่าน้อยลงโอ น้ำบัดสีซ้ำหมอกทาว่าแขนทั้งหมอแค้นก็จะมีทางหล่าจังว่าไปน้ำข่าโคมกันอ้อมลอมคนฟังนางหลอมเห็นพร้อมว่าดีนะบัดนี้ได้เลิกมีใช่จังว่าไปเด้อแค้นแลนเสียงเลียงนิวเสียงลำหิวเสียงแค้นแลนแต่ให้ยะแม่ข้างนั้นหัวยุ่มใส่ลานผู้อยู่บ้านนอนเอียงหูฟังอีมาลึงตึงแต่ไปย่างลงเฮือนแล้วแถวทางพี่ก็ยินดีพร้อมพำพยกรรมเราง้อลงจ่อท่ามวยแม่ใหญ่สวยเขี้ยวหมากลืมค่ายออกมือใบหำลานว่าแม่นยาสีแขวสาวฟังแล้วอย่าขอแนวเมื่อบานบัดเมื่อหอดบานจนหลงเดา อาใส่ฝาจนหลงเดาใส่ฝา เอาโจไว้สะกอนหมอลำไฟแค้น เมื่อนี้มาล่ำในบุญในงานหยังพ่อแม่พี่น้องกะสิเขาอกเข้าใจกันดีแล้ว ว่ามื้อนี้เป็นงานฉลองเป็นงานประจำปีก็ว่าได้ ถามคุณแม่เพิ่นเบิ่งแล้วว่าเป็นงานประจำปีว่าซั่นว่าหมอลำธนาก็ดีใจหลายหลายเนาะหมอลำโชติกาได้ย่างก้าวสาวขาเข้ามาล่ำให้พ่อแม่พี่น้องของเฮาฟังกันมาพ่อแม่พี่น้องไม่จังสี่แล้วก็จักสิเว้าแนวใดประเพณีของไทยก็สวัสดีครับ กับผมขอคำนับพวกท่านคนฟังอยู่ทางหน้าทางหลังกะขอข้าละวะมือนี่ละสิจานเดซ่ามาพ่อหน้าเจอตาทานผู้มีเกียรติมานั่งอิงนั่งเบียดกันอยู่สอนหลอนส่วนบ่ผู้เพิ่นนอนกอดเมียอยู่บ้านกะสวัสดีทานไปตามสายลมท่านได้ยินเสียงผมให้เฝ้าจดเฝ้าลิงยกสองขาวเข่งๆแล้วจังมาฟังลำโตกับผมบ่ได้มาประจำนานที่ปีเถือว่าบ่เสือมืออื่นมือฮื้อสิเห็นผมบ่ฮื้อขันบ่จางมาใหม่ มือนี่ย่าพ่อใหญ่เจ้าภาพศรัทธาเพิ่นไปจ้างผมมาให้ฟังคักๆบ่แม่นได้ไปหลักไปต้มไปแกงจ้างผมมาแสดงด้วยเงินคักแน่ครอบจากให้พ่อแม่ได้ฟังลำดีฟังกับฟังฟรีๆบ่ได้เสียพ่อบาทและยังอนุญาตให้ปีบให้โฮหรืออยากลุกขึ้นโยใส่น้ำก็ได้แต่ว่าห้ามบ่ให้แก้ผ้าป้าหำจากอายสาวหมอลำศรัทธาเพิ่นว่า นอกจากนั้นเสียดยังกะยาบ่ได้ห้ามจักแนวหรืออยากเมื่อเรียนแอวกับลูกแม่เฒ่าก็แล้วแต่ใจเจ้าปูนมักของข้าวยกตั้งแต่สองเท้าเปิดขึ้นดำหนึ่งน้อยปัดไงลงตึงผู้เปิดมักเสียงท่อนบ่ฟังลำพ่อก่อนนอนมิดจีรีนั่นก็เป็นหน้าที่ของไผ่ของมันมือนี่มาพ่อกันก็ขอบคุณอย่างใหญ่พ่อกันไม่ก็คือน้ำเห็นปลาเนื่องจากว่าศรัทธาได้ทำบุญสั่งก่อเพิ่นได้ไปติดต่อหมอลำทั้งสองมาประคับประคองลำโตฝีปากส่วนผู้ใส่นั่นหากคือผมนี่หน้าส่วนว่าผู้สีมาปะสั้นขันแข็งเพื่อสีซิ่งตำแหน่งแซมเปลี่ยนหมอลำนั่นคือแม่บักหำคิงกลม นมเหี่ยว จักสีเหี่ยวบ่เหี่ยวหรอตัวเมียน้องหัวแก่ขึ้นมายกแหลกบ่ท่านเห็นของเพิ่นนี่บ่เพิ่นว่าสาวหมอลำโซติกานี่ไปล่ำบ้านใดผู้เบาเหี่ยวออกเป็นน้ำเป็นในว่าซั่นว่ามาพอแล้วก็สมสาสมลือซื้อกะงามน้ำกะเพาะเป็นตะอยากตะกินหลายเติบน้อเจ้านี่ก็ได้เจ้าอุ่มสุมคือสีตุ่มลูกดีคือสีตีลูกไห้คือสีอ่อยลูกง่ายคือสีง่ายลูกไหวข้านโกยขึ้นใส่ผัวเจ้าเติงเลิงเวอถึงห้อมลุมคือสีซุมอยู่เลื่อยน้อน้ำห้องหน้าหน้ากะหน้าแม่ป่าซุมกะสร้างหัวมันว่าสัน <laughs> เอาเดินก่อนจังน้อยหมอแค้นเฮา ละแม่นว่าเด้อนางขนกที่หนึ่งไหวอ้อย่อคู่ยกที่หนึ่งไหวอ้อย่อคู่ให้เพิ่นซอยเพิ่นสู้การล่ำการลองขั้นพี่น้องอยากหูอยากเห็นก็ให้ใจเย็นเย็นคือน้ำลวกไก่พอกันไม่บ่ท่านลึงท่านเคยคือกับลูกเคยมาพ่อเท่าก่อนสีเว้าก็ยังเก่งยังย่ำก็คือกับหมอลำนี่ละพอโตขึ้นมาโอเทิงห่านเทิงหอเสียดจังได้นอจังสิถือสีแมนบ่ท่านลึงท่านแกนกับผู้มาฟังเฮ็ดอียังกะย่านแต่ผิดพลาดเฮ็ดอียังกะย่านแต่ผิดพลาดก่อนสิใส่บทบาทจังวาลีล่าต้องพิจารณาเอาไว้สาก่อนคิดหาบ่อนหาทีหาทางบ่สีสะสีสางสีตำสีตอกสีเฮ็ดจังได้ดอกจังสีดับสีดีบ่ท่านลึงเวทีขึ้นหันมาใหม่ยกที่แหลกบ่ท่านเจ้าท่านไล่โตแย่งแข่งขันบ่ท่านได้ปะชั่นกับคู่ต่อสู้ท่านอยากหูไผอ่อนไผแข่งกับเบิ่งการแสดงยก2 3 4ว่าผู้ใดสิดิมิตจีรีเบิดเหลี่ยมเบิดไล่ยิ่งลือไส้ไปสีลงเอียดเลดก็ให้ท่านสังเกตกับหูกับตาสีสมเงินศรัทธาไปจากยุบ ดีหรือบ่หมอลำทั้งสองก็ให้ท่านนั่นลองฟังเบิ่งยกหน้าอดใจถ่าจักวางจักเข้าก็สิหูเรื่องเล่าไผดีไผเก่งท่านสีเล่งโยกแหลกแหกมานั่นก็บ่เปลี่ยนการพิษข้องพิษหีดสีเตียนสีดีดบ่เบิงหน้าเบิงหลังมันบ่เปลี่ยนตาฟังเด้นอพอใหญ่ขึ้นหาดไม่สื่อเสียงเรียกน้ำบ่ท่านเว้าท่านถามพูดจาอ้าปากกระล่ำกากาก กากากบ่เบิงเนื้อเบิงโตก็คือหมอลำโลเดนอพอปูหมอลำผูมีอยู่สองคนขึ้นมาแล้วก็โยนกันเลื่อยยกแหลกว่าหูใจไทยแข่งจักมักแนวใดพอลำใดลำไปตุ่มเปิดตุ่มเปิง ตุ่มเปิงตุ่มเปิดตุ่มเปิงมันบ่เป็นตาเบิงแม่นบ่นออาขึ้นหันมายกหนึ่งสองยกกะสิเตียนเข่าซกปานมวยพอหำมันก็คือหมอลำกิโลละบาทอนุญาตแม่แน่เด้อลุงผู้มีหูสูงเลี้ยนหินเปลี่ยนก่อนหาลังบอดหมอลำหมอแค้นเห็นว่าถึงตามแผนเว้าซุยเว้าหะการฟังลำนั่นบ่คือฟังพระเพิ่นเทศนามีการเว้าการจาห้อยอันพันเก่าถ้าคำเว้าสุยเปิ้นเกินควรมันบ่มีสำนวนถูกแน่ผิดแน่พวกพ่อแม่มาเบิงมาส้มกะอภัยให้ผมอย่าได้ บ่อนได้โพดขออาโหสีดีบ่ดีก็ขอรับผิดชอบขั้นผสมประกอบในการแสดงสิเป็นอ่อนหรือแข็งแนวใดก็สร้างทุกสิ่งอย่างขอรับคนเดียวตามแต่เที่ยวไปล่ำไปล่องก็มีอยู่ผู้ย่องแต่หลังขึ้นหลังหลังบ้านจ้างไปฟังเก้าเถื่อสิบเถื่อกับบ่เปิดบ่เบื่อฟังได้ฟังเอามาบ้านเฮาหรือสิบ่เป็นทาบ่สมลือสมซาเหตุให้ผิดหวัง ผิดหวังก็แล้วแต่คนฟังสิตัดสินให้รับรองตัวบ่ได้การล่องการล่ำขอท่านนำจากทุกท่านผู้เพิ่นเคยได้ผ่านคู่บาอาจารย์หาผู้หลานเว้าซุยเว้าเปิ้นกะอภัยสาเกินยาได้ถือซาธรรมดาสีตีนยอมพลาดแต่นักปราชญ์หูแล้วยังหลงมีแต่พุทธองค์ทอนั่นละพอสิมาซ่ายังนอซัมมอลำก่อนนึกกินขี่สีนอนบวชได้กับบ่แกน